ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Channel Mommy Tee News นะคะที่มาอัปเดตข่าวสารให้ทุกท่านฟังเป็นประจำเลยนะคะสำหรับข่าวนี้เราจะมาอยู่ที่ข่าวเยียวยาโควิดนะคะของประกันสังคมมสามสิบสามที่หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้รัฐบาลก็อนุมัติแล้วว่าจะให้มีการเยียวยาสำหรับประกันสังคมมสามสิบสามที่ชื่อว่าเรารักกันนะคะแต่รายละเอียดอย่างอื่นก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรแต่มาวันนี้ค่ะเรารู้แล้วนะคะลงทะเบียนเรารักกันเตรียมลุยได้เลยนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกสี่แล้วจะได้เงินวันไหนรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวกันเลยค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดนะคะมาตรการมสามสิบสามเรารักกันเพื่อเยียวยากลุ่มผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสามที่กระทรวงแรงงานเพิ่งเคาะรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากหารือร่วมกันกับกระทรวงการคลังในการหาแนวทางการดูแลผู้ประกันตนมสามสิบสามให้มีความเหมาะสมโดยคาดว่าจะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์หกสี่นะคะ ทั้งนี้นะคะจากแหล่งข่าวของสำนักงานประกันสังคมได้เปิดเผยว่านะคะไทม์ไลน์ล่าสุดของโครงการมสามสิบสามเรารักกันมีดังต่อไปนี้นะคะยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ถึงเจ็ดมีนาคมเป็นการเริ่มลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม นะคะ วันที่แปดถึงสิบสี่มีนาคมนะคะธนาคารจะตรวจสอบข้อมูลประมวลผลคัดกรอง วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตัง ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะจะเริ่มโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทโดยจะโอนทุกวันจันทร์นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมใช้จ่ายเงินได้ระหว่างภายใต้โครงการเราชนะ โดยนายสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการมสามสิบสามเรารักกันตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบหมายให้กระทรวงแรงงานภายใต้การกำกับดูแลของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ช่วยดูแลพี่น้องแรงงานจากผลกระทบโควิด สิบเก้า รวมทั้งนายจ้างผู้ประกอบการให้เหมือนคนในครอบครัวแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องปฏิบัติภายใต้กรอบของกฎหมายด้วยนะคะทั้งนี้ค่ะได้สั่งการให้กระทรวงแรงงานหารือกับกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพื่อหาแนวทางในการเพิ่มการเยียวยาแก่ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามให้เท่าเทียมกับกลุ่มอื่นๆที่รัฐได้ช่วยเหลือไปแล้วเพื่อแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของผู้ประกันตนมสาม สาม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รัฐบาลจึงเยียวยารายละ สี่พัน บาทนะคะ ทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้ประกันตนม สามสิบสาม เข้าข่ายมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาในครั้งนี้จำนวน เก้า ล้านกว่าคนนะคะ ใช้วงเงินรวมทั้งสิ้นประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ สำหรับใครที่จะได้รับสิทธิ์ม สามสิบสาม กันบ้างมาเช็คกันเลยนะคะ หนึ่งนะคะ จะต้องเป็นผู้ประกันตนม สามสิบสาม ต้องเป็นผู้มีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาท ณ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้องไม่เป็นแรงงานต่างด้าว ต้องไม่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยนะคะ โดยการใช้จ่ายเงินของม สามสิบสาม เรารักกันนะคะ จะต้องใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะคะ ซึ่งถ้าใครได้สิทธิ์แล้วนะคะ จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ได้ที่ App Store หรือ Google Play ในโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลย ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งนะคะ ระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือและยืนยันเลข โอ ที พี หก หลักที่ได้จาก เอส เอ็ม เอส ในโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ระบุพิน หก หลักเป็นรหัสที่ใช้ในการทำรายการทุกครั้งนะคะ ทำการผูกบัญชีหรือเปิด G Wallet นะคะ เพื่อใช้สำหรับการใช้จ่ายในมาตรการคนละครึ่งเราชนะรวมถึงมาตรการอื่นๆจากรัฐด้วยค่ะ นี่ก็คือความคืบหน้านะคะ ของประกันสังคมม สามสิบสาม เรารักกันนะคะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก็จะเริ่มลงทะเบียนแล้วนะคะ ความคืบหน้าอะไรเป็นยังไง เดี๋ยว Mommy Tee News จะนำข่าวนี้มาเล่าให้ฟังอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ